สวัสดีค่ะ Salut สำนวนภาษาฝรั่งเศสที่ครูกี้นำมาฝากวันนี้นะคะ ก็คือสำนวน avoir le coeur sur la main สำนวนนี้มีความหมายว่าใจดี ใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจนะคะ ก็จะเท่ากับภาษาฝรั่งเศส être généreux นั่นเองค่ะ ซึ่งสำนวนนี้นะคะ ถ้าแปลตรงตัวเนี่ย ก็จะแปลว่า มีหัวใจอยู่บนมือนี่เองอ่าทีนี้สำนวนนี้เนี่ยเขาให้เรามองเห็นภาพเนาะ เวลาที่เราพูดถึงหัวใจนะคะ เรามักจะนึกถึงอะไร เราก็จะนึกถึง หนึ่ง ความรักใช่ไหมสอง นึกถึงน้ำใจนะคะ ความใจดีเนาะ พูดถึงหัวใจ หรือว่า สาม นะคะ เราก็จะนึกถึงอวัยวะที่มีค่าที่มีความสำคัญมากๆที่สุดอย่างหนึ่งในร่างกายของเราเนาะ ทีนี้พอเรานึกถึงภาพคนคนหนึ่งนะคะ ที่มีหัวใจของเขาเนี่ยวางอยู่บนมือเนาะ มันก็แสดงถึงว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความพร้อมที่จะมอบสิ่งที่มีค่า มอบความรัก มอบความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อของเขาเนี่ยให้กับผู้อื่น ก็คือใจดีนั่นเองนะคะ ทีนี้ลองมาแต่งประโยคโดยใช้สำนวนนี้กันเนาะ สมมติเราจะบอกว่าปอลเป็นคนที่ ใจดีใจกว้างนะคะ เขาชอบช่วยเหลือสัตว์จรจัดที่อยู่ตามท้องถนนนะ เราก็จะใช้สำนวนนี้มาแต่งประโยคว่า Paul a le cœur sur la main. Il aide toujours les animaux de rue แบบนี้เนาะ แต่งประโยคง่ายๆ ที่สำคัญเนี่ย สำนวนภาษาฝรั่งเศส เมื่อเราเรียนแล้วนะคะ เราก็ต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย เราถึงจะจำได้นะคะ แล้วกลับมาพบกับ KruKie ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ Au revoir.